ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวครับ ด่วน ใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้ว นักร้องหมอลำ เจ้าของเพลงดัง สาวเลยยังรอ ข่าวล่าสุด วงการหมอลำเศร้า ใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้ว อดีตนางเอกหมอลำ นักร้องต้นฉบับเจ้าของบทเพลง สาวเลยยังรอ ขอแสดงความเสียใจกับอีกหนึ่งข่าวเศร้า ของวงการหมอลำเมืองไทย ใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้ว นักร้องหมอลำ เจ้าของเพลงดัง สาวเลยยังรอ โดยมีชื่อนามสกุลจริงว่า นางพิกุล เหล่าจำปา หรือชื่อในวงการเพลง ใหม่แว่นทิพย์ถือเป็นเจ้าของบทเพลงต้นฉบับ สาวเลยยังรอ โดยล่าสุดนั้น ในวันที่ 14 มกราคม 65 ทางเพจ มิกหมอลำ หมอลำสัมมปี ได้เปิดเผยว่า ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่ใหม่แว่นทิพย์ อดีตนางเอกหมอลำ คณะศิลป์สังทอง เจ้าของเพลง สาวเลยยังรอ ด้วยอำนาจของคุณงามความดี ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ท่านมีความสุข ในสัมปยาภกภายภาคหน้าสำหรับผลงานอัลบั้มดังของใหม่แว่นทิพย์คือชุดสาวเลยยังคอย มีบทเพลงทั้งหมด 12 เพลง ประกอบไปด้วย 1. สาวเลยยังคอย 2. คำเตือนเพื่อนสาว 3. อดใจไว้เรา 4. สาวบ้านนอก 5. คิดถึงแม่ 6. เข็ดจนตาย 7. น้องจะคอย 8. เห็นใจอ้าย 9. เข็ดจนตาย 10. ตายแน่หนาวนี้ 11. รอคำตอบพ่อ 12. สาวบ้านนอก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ฟังแซบนิวทุกวัน สนุกสนานไปกับแซบนิว กดไลค์กดแชร์ให้แซบนิวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ